สบายดีพี่น้อง มา มื้อนี้สิพาพี่น้องลวกปลาหมึกหนวดใหญ่กินมื้อนี้พี่น้อง มา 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 ก่อนอื่นเฮาก็สิเฮ็ดแจ่วก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไผมักเผ็ดก็ใส่หลายเด้อพี่น้อง บักพริกก็ได้ ผู้ข้าสิใส่บักพริกสี่หน่วย แล้วก็ผักเทียมเนาะนี่ ผักเทียมเฮาปอกเปลือกออก ปอกเปลือกผักเทียมออกก่อนพี่น้อง ปอกเปลือกมันออกก่อน แล้วแต่ผู้มักใส่น้อยใส่หลายเนาะ ผักเทียมก็ได้ แต่ว่าผู้ข้าก็สิใส่ประมาณนี้เนาะ บักพริกสี่หมาก ผักเทียมสองงิ้มเนาะ
เฮ็ดแจ่วกินกับปลาบึก ใส่น้ำตาลลง มักหวานมักหยังก็ใส่เอาเด้อพี่น้องเด้อ ไผมักแนวใดก็ได้ นี่ก็ผักหอมเนาะ เฮาสิตำเฮ็ดแจ่วเนาะ แจ่วชีฟู้ดกินกับปลาบึกเนาะ มา ตำกันเด้อพี่น้อง ตำให้มันละเอียดละเอียดเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง หอม เฮาก็สิปิดใส่เนาะ ปิดใส่กับแจ่วเนาะ เฮาตำเข้ากันให้ละเอียดเนาะ ก็มีชูรสเนาะ นี่ ปรุงกับน้ำปลาเนาะ น้ำปลาทิพรส สอง สามมากับบักนาวนี่ สี่นี่กะปิ นี่ก็แล้วแต่ผู้มัก ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่กะปิ เครื่องปรุงเฮาก็บ่ได้หลายดอก ชูรส แป้งนัว น้ำปลา มะนาว กะปิเนาะพี่น้อง นี่ เฮาสิตำให้ละเอียดก่อน แล้วเฮาสิปรุงลง ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย แป้งนัวนี่ก็ได้ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย ແລ້ວກໍນ້ຳປາເນາະ ອັນນີ້ນ້ຳປາ ຊິລົງ. ນີ້ເຮົາກໍຊິປາດໝາກນາວເນາະ ບີບໃສ່ ນີ້ໝາກນາວພີ່ນ້ອງ ບີບໃສ່ເລີຍນີ້. ລົ້ນເນາະນີ້. ກອງ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ແຈ່ວ ແຈ່ວກິນກັບປາບຶກ ກິນອາຫານທະເລມັນ. ມາຊິມເບິ່ງກ່ອນເດີ ຈາງຫຼືເຄັມ. ໂຄດເຜັດເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ແລ້ວນະ ແຈ່ວຊີຟູດກິນກັບລວກປາໝຶກ ອາຫານທະເລມື້ນີ້. ເຜັດໄດ້ໃຈອີ່ຫຼີ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ອາຫານທະເລ ປາບຶກໜວດໃຫຍ່ ເຮົາລ້າງອະນາໄມເຮົາສະອາດກ່ອນເນາະ ດຽວເຮົາຊິເອົາໄປລວກພີ່ນ້ອງ. ເຕົາ ໂອ້ ໄຟແຮງເປັນແຮງ. ດຽວຖ້າມັນເດືອດກ່ອນ ເຮົາຈັ່ງເອົາປາບຶກລົງໃສ່. ຫົວສີໄຄກໍໃຫຍ່ນຳບໍ່ທັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອດັບຄາວດັບກິ່ນເນາະ ຂອງປາບຶກ. ຫົວສີໄຄກັບຜັກທຽມ ທຸບລົງໃສ່ໝໍ້. ດຽວມັນເດືອດ ເຮົາກໍຈະເອົາປາບຶກລົງໃສ່. ໄຟກໍໄດ້ເຕັມທີ່ແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ໝໍ້ກໍເດືອດເຕັມທີ່ແລ້ວ. ດຽວເຮົາຊິເອົາປາບຶກລົງລວກພີ່ນ້ອງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ປາບຶກ ໂອ້ໂຫ ໜວດທັງນັ້ນເລີຍນີ້ພີ່ນ້ອງ ປາບຶກໜວດໃຫຍ່. ອ້າ ພໍດີເຕັມໝໍ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຈອມຂະຍິບຂະຍິບລົງກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງນີ້ ເປັນຕາແຊບອີ່ຫຼີນີ້. ໜວດແຕ່ຊິເດ້ງເປັນເດ້ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ແຊບໆເລີຍ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາລວກສຸກແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ເຮົາຊິມາຊອຍເປັນຕອນ ເປັນຕອນພໍດີຄຳເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາເລີ່ມຊອຍກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຈານເນາະ ເຮົາຊິໃສ່ ນີ້ແນ່ພີ່ນ້ອງ ເສັດສົມບູນເນາະນີ້ ແລ້ວຮຽບຮ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ກັດກິນແບບໜວດໃຫຍ່ໆເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເຮົາກໍມີຜັກຫອມເສີມເນາະ ກັບຜັກຫອມປ້ອມ. ນີ້ໜ້າຕາແຈ່ວເຮົາ ແຈ່ວຊີຟູດ.
นี่พี่น้อง ด้วยคักๆ โลด พี่น้อง กินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ โอกาสหน้ามื้อใหม่เนาะ ก็สิได้ทำคลิปให้พี่น้องเบิ่งใหม่อีกเนาะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวอีสานฝั่งลาวก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง กินก่อน มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้ย่างปลาบึกใหญ่ ลวกปลาบึกใหญ่มื้อนี้ ปลาบึกอาหารทะเลมื้อนี้ กินอาหารทะเล หนวดใหญ่ๆ เลยพี่น้อง กับแจ่วชีฟู้ด มา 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 กินกันพี่น้อง อย่าลืมฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยเด้อพี่น้อง จากอีสานฝั่งลาว พาเที่ยวพากินเด้อพี่น้องเด้อ